สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส มื้อเช้าข้อยไปได้สตรอเบอรี่มาให้ลูกสาวจ้า นางบ่กินสด นางจะทำถังหูลู่พะนะพี่น้อง ไม้เสียบลูกชิ้นฉันก็บ่ได้ซื้อมา ฉันลืม ก็ไปซื้อแต่น้ำตาล คิดว่าเจ้าของมีอัน อันไม้เสียบลูกชิ้นอยู่เนาะ ข้อยก็เลยบ่ได้ซื้อมา ได้เอาตะเกียบมาผ่าเอาพี่น้องเอ้ย อ่า ทุลักทุเลมากเลยการทำนะจ๊ะ ก็ซอยสรุปว่าตอนแรกว่าเฮ็ดสิเฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวแฮ่งสิโว้ยแล่นตำหน้าตำหลัง นางก็แฮ่งเงอะๆเงินๆ ฉันก็เลยได้มาซอยลูกฉันอะ แต่มาซอยก็เฮ็ดคลิปไปซะพะนะ ก็เลยเสียบอันเสียบนางว่าเสียบไม้ละสี่ลูกพอ ฉันก็เลยได้มาซอยอีกพี่น้องเอ้ย อันแค่เสียบก็เสิได้ซอยละปานนั้นว่าสิเฮ็ดผู้เดียว ลูกงามบ่ มื้อยืนมื้อเช้านี่ไปยืนเลือกอยู่ว่าซั่นนี่ โอ้ไปแต่เช้า ไปแต่เช้าเขาเจ้า เขาเจ้าบ่ต้อง เขาเจ้าปกติเพิ่นสิใส่ถุงถุงละโลโลละร้อยสามสิบเนาะ เออ ข้อยก็เลยไปเพิ่นว่ามาแต่เช้าไปว่าหยังบ่เป็นหยังเลือกเลยเลือกเลยตามใจชอบเพิ่นว่าปกติเพิ่นสิใส่ถุงขายถุงขายเลยผู้ใดมาซื้อก็ยกเอายกเอา อันนี้นางบอกว่าอ่าใส่น้ำตาลสี่ช้อนช้อนที่ตักน้ำนี่ล่ะน้ำต้องน้อยกว่าน้ำตาลนางว่าฉันก็เลยตักน้ำตาลสี่ช้อนน้ำสามจ้า พี่น้องเบิ่งเอาเด้อว่ามันสิจะรุ่งหรือจะรอด <laughs> จะรุ่งหรือจะร่วง <laughs> หรือจะรอดหรือจะยังไงรอตามติดตามชมจนจบคลิปนะจ๊ะพี่น้องคุณแม่ก็บ่เคยเฮ็ดเนาะอ่ะทำตามนางนั่นแหละ นางบอกให้ทำยังไงก็ทำเฮ็ดอันตอนแรกแม่ก็ว่าอ่ะมันใกล้สิได้ละไปใกล้สิได้ไปยังยังยังเอาจนน้ำตาลไหม้จนน้ำตาลดำคิดว่าตอนผัดอันนั้นผัดหมี่ซั่วอันนี้ตอนนี้ก็คิดว่ามันสิพอดีแล้วเด้อ่ะก็พากันเอามาใส่ปิดแก๊สเอาเอามากลิ้งก่อนอันดับแรกอ่าไปกลิ้งแล้วเสร็จแล้วก็ใส่น้ำอันน้ำที่แช่น้ำแข็งไว้เนาะนี่ปรากฏว่าครั้งนี้น้ำตาลยังไม่ยังไม่กรอบพี่น้องน้ำตาลบ่ทันได้ได้ที่มันเหนียวบัดทีนี้อัน แล้วก็พอทำไปเสร็จใกล้จะเสร็จเสร็จนะ อ่าน้ำตาลใหม่จ้า <laughs> น้ำตาลเป็นสีเกรียมเลย มันก็จะออกเหมือนผัดหมี่ดิฉันตอนนั้นนะจ๊ะ แต่ก็พอกินได้อยู่นะ นี่นางก็เคี้ยวตุยตุยเหนียวแน่กรอบแน่มันก็เออมันก็เป็นอย่างสันบุนี่บัดเข้าเจ้าเฮ็ดนี่กรอบดีแห้งบัดเจ้าของเฮ็ดเพิ่นบางลูกก็กรอบบางลูกก็เหนียว <laughs> คิดดูแล้วกันนะจ๊ะพี่น้องป้องปลายเฮ็ดเองเนาะเฮาบ่ได้เรียนมาเฮาก็ตามประสาตามช่องแดงๆนั่นแหละเอาเคี้ยวตุ้ยๆ